พอตัดลงก็พยายามขึ้นเห็นบ่มันจะมันจะมันจะลงเองเลยมันจะกอมลงเองเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าที่มีโรคเขาเอิ้นจักเอิ้นหยังเนี่ยบ่แน่ใจที่มันห่อนั่นพอกรีดปั๊บมันปั๊บเลยเด้อยากลงเองผู้เด้เวลาเวลาเขาสีกพยายามมือดันไว้อืมนี่นี่แกะออกลกนี่อืมมือดันโคนไว้มันต้องกอมไปทุกส่วนบ่สิกอมส่วนเดียว
อ๋อ ครับ อ๋อ พอยอดมันขึ้นคักๆแล้วเราก็จั่งมาตัดเฮ็ดใบแหลมแม่นบ่ครับ
เออเดี๋ยวนี้พาไปแล้ววันนี้มันที่เหยียดออกพื้อออกซีกออกมันเองเลยสีกออกชัดเจนเลยปานแต่งเอา
อ๋อ ครับ
นี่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 มาสังเกตเบิ่งซุ่มที่เสร็จแล้วเวลาสีกแล้วมันสิบ้างระยะไฟเองเองมันเลยนี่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 
อืม นี่ครับ ยอดน้อยๆขึ้นมาตัดปลายเลย
ตัดเลยนี่นี่ตัดเลยนี่มีดกรีดจากทางนี้ขึ้นมาเพราะว่าเปลี่ยนคือกรีดกรีดให้ตัวนี้มันอ่อนกระซักกระสูงเพราะว่าพอพอกรีดปั๊บมันจะบ่มีตัวดึงไว้
<chuckles> ครับ ไอ้ใย
โลกมันน่ะ
รกอะ เขาเอิ้น <chuckles>
บ่แน่ใจแต่ว่าน่าจะแม่น <laughs> เอาเข้าใจเองพ่อนี่เห็นบ่
ครับ
นี่เวลากรีดเห็นบ่พอกรีดด้านหลังมันจะอ่อนเลยเนี่ยอ่อนอ่อนทันทีนี่นี่สังเกตเลยนี่มันจะอ่อนมันจะบ่ตรงนี่เห็นบ่นี่อ่อนลงเองได้นี่บ่ได้ดัดนี่พอกรีดหลังออกกรีดมือเบาๆกรีดมือเบาๆมือไปซูนไปอ่อนๆนั่นก็เสียไว้เท่าเด้นั่นพยายามให้ยอดตรงบ่เอาโซ่นะไผมึงหลุดออกออกเลย
<chuckles> โซกะโหลกกะลาทรงหมอกทรงหมด <chuckles>
อืมส่งหมดส่งอหย่างเพิ่นเฮ็ดน่ะหาส่งปลาเอาอหย่างมาติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลายปิดเทนเนาะมันนี่ว่า
<chuckles>
คือมวยล่ะเขาว่ามวยไทยมันต้องเป็นแบบนี้
ครับ
มีการมีแก้มวยสิตายไปย่างเข้าจังไดใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับมันบ่แม่นศิลปะล่ะครับว่ามันโหดจัดตัดยอด
ตัดตัดตรงเลยแม่นบ่ครับ ยอดตรงกลาง
มีดตัดตัดตับตัดเฉพาะซุ้มเขียวๆนะไว้เวลากรีดบาดนี้กรีดนะพยายามกรีดส่วนเขียวออกแสดงว่าแก่แล้ว
กรีดนี่ อ๋อ กรีดใบแม่นบ่นี่ที่ที่ว่านี่
หมายถึงกรีดจังซี่กรีดสมมติว่าเขาตัดคือเป็นไม้จังซั่นนะที่บ่โรงเรียนกรีดนะพอกรีดมันจะแห้งเองมันสิค่อยปรับสภาพเอง
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเอาเทื่อเดียวนี่ตัดถึงยอดขาวนี่มันมันบ่มีตัวสู้ตัวบังคับมันจึงมีปัญหาอยู่พยายามให้สีเป็นสีเขียวไว้
อ๋อ
คันสีขาวนี่อ่อนเกินไป
กรีดจากล่างขึ้นบน
อืมจากล่างขึ้นบนบนลงล่างนี่มันมันแว่นี่เห็นบ่กรีดจังซี่
ครับ
บนกระสีกลงนี่เห็นบ่นี่ <laughs> เวียกแล้วนี่ตื่นมา
มันจั่งสิออกมาเอง
ออกมาเองสีเพิ่งเอ็ดได้ประมาณห้ามื้อนี่ละต้นนี่ นี่ของโครงการนี่วันที่เท่าไหร่เอ็ดวันที่สิบเดือนสิบ ต้นกะเหล่าก็สิเอา
กาเรา
อืมต้นนี้ก็น่าจะงาม นี่ใบให้ได้ออกจากใบเลยนี่ แค่มันตัดก็ตัดนี้นี่อันเขียวเหลืองนี่เอาไว้ก่อน
ครับ
ตัดจังซี่
อืม
นี่ต้นนี้กัน
ใบนี้จักหน่อยบ่ครับ จั่งไอ้เฮ็ดเป็นแฉก
เอ็ดก็ได้นี่
อ๋อ
เพราะว่าคันใบเวลาเขาตัดเขาตัดยอดนั่นบ่ล่ะมัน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 อยากทบ
ครับ
มันอยากทบนี่พยายามใบแต่ละใบให้มันทอกันเวลาเขาเอ็ดนี่